ในโลกของวิสกี้ Glenfiddich เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักในฐานะสัญลักษณ์แห่งคุณภาพและประวัติศาสตร์อันยาวนาน โรงกลั่นแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ผลิตซิงเกิลมอลต์ scotch whisky รายใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่โรงกลั่นที่ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของครอบครัวผู้ก่อตั้ง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โดย William Grant ผู้ก่อตั้งมีความฝันที่จะสร้างวิสกี้ที่ดีที่สุดในโลก โดยเริ่มต้นจากโรงกลั่นเล็กๆ ที่สร้างขึ้นด้วยมือของครอบครัวและเพื่อนๆ ด้วยความมุ่งมั่นและความหลงใหล สิ่งที่ทำให้ Glenfiddich แตกต่างนั้นไม่ใช่แค่ความเก่าแก่ แต่คือความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การเลือกใช้แหล่งน้ำบริสุทธิ์ ไปจนถึงการกลั่นด้วยหม้อต้มทองแดงที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงเทคนิคลับที่เรียกว่า Solera Vat ที่ช่วยให้วิสกี้ของพวกเขามีรสชาติที่กลมกล่อมและเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยววันนี้ Al Maker จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกหาความลับของเทคนิคพิเศษที่ Glenfiddich ใช้ เราจะไปดูว่าเจ้า Solera Vat มันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงสามารถทำให้รสชาติของวิสกี้ดีขึ้นได้อย่างแตกต่าง มาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด Glenfiddich เป็นหนึ่งในแบรนด์ซิงเกิลมอลต์ scotch whisky ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โดย William Grant ชายผู้มีความฝันที่จะสร้างวิสกี้ที่ดีที่สุดใน scotland คำว่า Glenfiddich มาจากภาษาเกลิก แปลว่าหุบเขากวาง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของแบรนด์ William Grant ได้ใช้เวลาหลายปีทำงานในโรงกลั่นต่างๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ จนมาถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เขาและครอบครัวก็ได้ช่วยกันสร้างโรงกลั่นด้วยมือของพวกเขาในเมือง Dufftown ประเทศ scotland พวกเขาใช้เวลาประมาณหนึ่งปีจนโรงกลั่นแล้วเสร็จ ในวันคริสต์มาสปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด วิสกี้ Glenfiddich รุ่นแรกก็ได้ผลิตออกมาวางจำหน่าย โดยความโดดเด่นสำหรับ Glenfiddich ในยุคแรกๆ คือการที่เขาเป็นหนึ่งในโรงกลั่นไม่กี่แห่งที่รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และยุค Prohibition ในอเมริกาค่ะ แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าผู้บุกเบิกซิงเกิลมอลต์ scotch whisky ก็คือ Glenfiddich นี่แหละค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม Glenfiddich เป็นโรงกลั่นแรกที่นำซิงเกิลมอลต์วิสกี้ออกสู่ตลาดในระดับนานาชาติ โดยปกติในยุคนั้นเนี่ย ผู้คนจะรู้จักแต่blended วิสกี้ค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ช่วยสร้างกระแสนิยมให้ซิงเกิลมอลต์วิสกี้กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยค่ะ Glenfiddich จะใช้ข้าวบาร์เลย์มอลต์เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตซิงเกิลมอลต์ scotch whisky ซึ่งมันก็เป็นข้อกำหนดตามกฎหมายของ scotland สำหรับการผลิตซิงเกิลมอลต์วิสกี้ด้วยนั่นแหละค่ะ ข้าวบาร์เลย์มอลต์ที่ Glenfiddich ใช้ในกระบวนการผลิตวิสกี้มีคุณภาพสูงและได้รับการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้วิสกี้ของ Glenfiddich มีรสชาติและเอกลักษณ์ที่โดดเด่น Glenfiddich จะเลือกใช้ข้าวบาร์เลย์จากแหล่งปลูกในสหราชอาณาจักร โดยเน้นพันธุ์ที่มีแป้งและเอนไซม์ในระดับที่เหมาะสม สำหรับกระบวนการผลิตวิสกี้ ข้าวบาร์เลย์ต้องผ่านกระบวนการ malting หรือการเปลี่ยนแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล Glenfiddich ให้ความสำคัญกับการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ malt ที่สมบูรณ์แบบ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนการอบ ขั้นตอนนี้จะช่วยรักษากลิ่นหอมของ malt ไว้ โดย Glenfiddich จะไม่ใช้ peat ในขั้นตอนนี้ ทำให้วิสกี้มีรสชาติที่สะอาดและสดชื่นค่ะ การใช้ malt คุณภาพสูงจะช่วยให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมและเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวล และยังทำให้วิสกี้ผลิตออกมามีมาตรฐานและรสชาติที่คงที่ด้วยค่ะ การใช้น้ำก็มีความสำคัญเช่นกัน Glenfiddich จะใช้น้ำจาก Robbie Dhu Spring ที่เป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการผลิต เพราะน้ำมีบทบาทสำคัญมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างคุณภาพและเอกลักษณ์ของวิสกี้ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตวิสกี้ทั้งหมด ตั้งแต่การหมัก การกลั่น จนถึงการลดระดับ alcohol ก่อนบรรจุขวด การใช้น้ำที่มีคุณภาพสูงจึงมีผลต่อความประณีตของวิสกี้ค่ะ น้ำจาก Robbie Dhu Spring เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ตั้งอยู่ใกล้โรงกลั่น Glenfiddich ใน Dufftown น้ำจากแหล่งนี้ไหลผ่านชั้นหินแกรนิตและ peat ซึ่งช่วยกรองน้ำให้สะอาดและเติมแร่ธาตุที่เหมาะสมสำหรับการผลิตวิสกี้ ดังนั้นน้ำที่ได้จะมีคุณภาพคงที่ทั้งในด้านอุณหภูมิและองค์ประกอบทางเคมี ทำให้กระบวนการหมักและการกลั่นได้ผลลัพธ์ที่เสถียรมากขึ้น แร่ธาตุในน้ำจะช่วยเสริมปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างกระบวนการผลิต เช่นการเปลี่ยนแปลงในข้าวบาเล่เป็นน้ำตาล และการพัฒนารสชาติในกระบวนการหมักด้วย ที่สำคัญ Glenfiddich ได้ถือสิทธิ์การใช้น้ำจาก Robbie Dhu Spring อย่างเอกสิทธิ์ ทำให้ไม่มีแบรนด์วิสกี้อื่นสามารถลอกเลียนแบบเอกลักษณ์นี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ หม้อต้มทองแดงรูปทรงพิเศษของ Glenfiddich ก็มีความยากที่ใครจะเลียนแบบได้ ตัวหม้อต้มทองแดงถูกออกแบบให้มีรูปร่างเฉพาะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงกลั่น และเขาก็ยังใช้หม้อต้มรูปทรงพิเศษนี้มาจนถึงปัจจุบัน หม้อต้มแบบดั้งเดิมซึ่งมีขนาดเล็กและคอหม้อเรียว ทำให้ไอระเหยที่เบาบางถูกเลือกสรรเข้าสู่กระบวนการกลั่น เป็นเหตุผลที่วิสกี้ของพวกเขามีความนุ่มละมุน เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยทำหน้าที่ดูแลหม้อต้มทองแดงที่มีรูปร่างและขนาดที่เป็นเอกลักษณ์จำนวน ยี่สิบแปด ใบโดยเฉพาะเลยค่ะ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ ใครที่อยาก support al Society สามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ มีสินค้าให้เลือกหลายอย่าง หลายประเภทเลย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ Glenfiddich มีเทคนิคลับเฉพาะที่เรียกว่า Solera Vat ที่จะใช้ในการผลิตวิสกี้ Glenfiddich รุ่น สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ วิสกี้ที่ผ่านการบ่มในถังไม้โอ๊กหลายชนิด เช่นถังแชร์รี่และถังเบอร์เบิล จะถูกนำมาผสมในถังขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Solera Vat ซึ่งทำจากไม้โอ๊กและมีขนาดใหญ่หลายพันลิตร ตัวถัง Solera Vat เขาจะไม่มีวันปล่อยให้ว่างเปล่าเลยนะคะ หมายถึงว่าในถังมันจะมีวิสกี้เหลืออยู่เสมอ ประมาณครึ่งหนึ่งของถัง ทุกครั้งที่นำวิสกี้ออกจากถัง Solera เขาจะเติมวิสกี้ใหม่เข้าไปผสม ทำให้วิสกี้ใหม่ซึมซับรสชาติและเอกลักษณ์เฉพาะของวิสกี้เก่าที่เหลืออยู่ กระบวนการนี้ทำให้รสชาติของวิสกี้ที่ได้มีความต่อเนื่องและกลมกล่อมมากขึ้น เนื่องจาก Solera Vat ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือผสมผสานรสชาติที่หลากหลายเข้าด้วยกัน การพักตัวในถังแต่งกลิ่นหลังออกจาก Solera Vat วิสกี้จะถูกบรรจุในถังบ่มอีกระยะหนึ่ง เพื่อให้กลิ่นและรสชาติสมดุลที่สุดก่อนบรรจุขวดค่ะ ระบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยพบในอุตสาหกรรมวิสกี้ นี่จึงเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ Glenfiddich รุ่น สิบห้า ปี โดดเด่นในท้องตลาด ข้อดีของระบบ Solera Vat คือรสชาติวิสกี้ที่ได้จะมีความหลากหลาย กลมกล่อม ลึกซึ้ง ซับซ้อน และสมดุล เพราะเป็นการผสมผสานรสชาติจากวิสกี้หลากหลายถัง ไม้โอ๊กที่ใช้ในการบ่มวิสกี้ของ Glenfiddich ก็เป็นส่วนสำคัญในการกำหนดรสชาติและกลิ่นของวิสกี้แต่ละรุ่น โดย Glenfiddich จะใช้ทั้งไม้โอ๊กจากอเมริกาและไม้โอ๊กจากยุโรป ซึ่งไม้โอ๊กแต่ละประเภทมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันในการเพิ่มความซับซ้อนให้กับรสชาติของวิสกี้ ไม้โอ๊กอเมริกา มีคุณสมบัติทำให้วิสกี้มีกลิ่นหอมของวานิลาและคาราเมล รวมทั้งรสชาติที่นุ่มนวลและไม่หวานเกินไป แต่ก็ต้องเป็นถังไม้โอ๊กที่ผ่านการบ่มเบอร์เบิลมาแล้ว เพื่อสร้างรสชาติที่มีความสดชื่นและไม่หนักเกินไปค่ะ ไม้โอ๊กจากยุโรป ไม้โอ๊กชนิดนี้จะให้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น มีกลิ่นของผลไม้แห้ง เครื่องเทศ และถั่ว ซึ่งเหมาะสำหรับการเพิ่มความซับซ้อนและมิติให้กับวิสกี้ ถังไม้โอ๊กยุโรปนี้จะต้องผ่านการบ่มแชร์รี่มาแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความลึกซึ้งและความหอมให้กับวิสกี้ในรุ่นต่างๆค่ะ ที่เขาต้องใช้การผสมผสานระหว่างถังไม้โอ๊กจากอเมริกาและยุโรป ก็เพื่อสร้างรสชาติที่สมดุลระหว่างความสดชื่นจากอเมริกาและความเข้มข้นจากยุโรป กระบวนการนี้มักใช้ในการบ่มหลายขั้นตอน ซึ่งช่วยให้วิสกี้มีกลิ่นและรสชาติที่หลากหลายนั่นเอง และนี่ก็เป็นเทคนิคลับเล็กๆน้อยๆของ Glenfiddich ที่แอดเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากฟังประวัติของ Glenfiddich ก็ไปติดตามกันได้ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า แอดเคยทำไว้ให้แล้ว ยังไงวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย สวัสดีค่ะ